ครับนี่คือบรรยากาศแห่งความเป็นกันเองนะครับ ในส่วนของคุณนายแม่ของเราครับ ครับท่านสนับสนุนกิจการของหน่วยงานของเราและก็ทางสังคมอย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเป็นเกียรติด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ1 2 3ภาพครับ1 2 3
36,180 บาทครับ
ขออนุญาตครับ1 2
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
1 2 3
จำนวน 60,000 บาทครับ ตอนนี้ตอนเป็นเอกผมปักชื่อนักเรียนให้อยู่ครับ แต่ตอนนี้แซงครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งครับครับครับ
ครับขออนุญาตครับ1 2 3อีกภาพครับ1 2 3
เป็นเกียรติให้กับ
ครับ
ท่านสรชัย
1 2 3อีกภาพครับ1 2 3ขออนุญาตครับ1 2 3
และในนามของ ราชการและก็กำลังพลครอบในส่วนของ
ไม่มีการขอรับการจากใครผมเหลือเงิน 2,000 บาทแต่ครั้งนี้เหลือเงินเยอะนะครับเหลือเงินเยอะไว้สำหรับที่เพราะนั้นก็ขอขอบคุณนักกอล์ฟทุกท่านโดยเฉพาะยิ่งน้องจากสอนชนจังหวัดชุมพรนะครับก็บอกว่าพี่มีอะไรบอกมา
ครับ
อันนี้เข้าคู่กันนะหนู ทำงานที่ไหนลูกแม่บอกเลยนะ หนูพิเศษ ได้ทำตัวดีนะนักลูกน้องเด็กโตมากเอาออกเลยออกเลย ออกเลยออกเลย อ้าวไปกับพี่นนท์เหรอ เดี๋ยวใช่ไหม แต่นี่หนูแม่ให้พิเศษกับหนูคนละพัน บอกใครนะใจยัง หมูไอ้ชุดหน่อยด้วยนะที่เดียวกันด้วยนะ
เห็นนักกอล์ฟอยู่กันจนถึงนาทีสุดท้ายนะนาทีนี้นะถือว่าทุกท่านทุกคนให้ความเป็นกันเองบรรยากาศมีความอบอุ่นมากนะครับในโอกาสครั้งต่อไปเนี่ยก็ขอ คงจะได้มีโอกาสจัดงาน ในลักษณะนี้ อีกนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าได้รับความร่วมมือจากนักกอล์ฟในจังหวัดชุมพรระนองสุราษฎร์พัทลุงแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์มามากมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับในวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากกำลังพล และครอบครัวของมณฑลทหารบกที่ 44 แล้วก็นักกอล์ฟใน ทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันในวันนี้หลังจากนี้นะครับ